สวัสดีครับพี่น้องชาวตรังที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายสมศักดิ์ วริศโทเหมธานนท์ ผู้ว่าการจังหวัดตรังนะครับ ในห่วงตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า เมษายนของทุกปี นะครับก็ถือว่าเป็นวันดีสีมงคล ที่พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ รวมทั้งพี่น้องชาวตรังนะครับ ก็จะได้ ร่วมกันในการสืบสานประเพณีอันดีงามของเรานะครับซึ่งมีมาแต่โบราณ เป็นทั้งวันครอบครัววันกตัญญู และก็วันสงกรานต์อยู่ในห่วงเดียวกันนะครับ ก็ถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ของไทย ผมอยากให้พี่น้องชาวตรังทุกท่าน ได้ใช้โอกาสนี้นะครับในการสืบสาน อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของเราเอาไว้นะครับ โดยยึดถือปฏิบัติในสิ่งที่เหมาะที่ควร ไม่ว่าเป็นเรื่องของการทำบุญตักบาตร การสรงน้ำพระ การรดน้ำขอพร จากพ่อแม่นะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุผู้มีพระคุณ ของเราทุกคน ตลอดจนการไปทำบุญ กระดูกอุทิศส่วนกุศลให้กับ บรรพบุรุษของเรา ที่วัดด้วย นอกนั้นก็มีการเงินและเล่นพื้นบ้าน การแต่งกายที่เหมาะสมนะครับ ก็ขอให้พี่น้องได้ใช้โอกาสนี้แสดงความกตัญญูกตเวทีและขอขมากรรม ต่อพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณต่อเรานะครับและก็ขอพรปีใหม่จากท่าน เพื่อจะได้ไปเริ่มทำงานในปีใหม่ไทยได้ได้อย่างมีความสุขและเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ขอให้ เล่นสงกรานต์กันอย่างสุภาพชนและให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับในการปฏิบัติต่อ สุภาพสตรีนะครับ หวังว่าทุกท่าน นะครับจะใช้โอกาสสำคัญแห่งนี้ ได้พบปะกับญาติพี่น้อง นะครับเพื่อนฝูง ได้มีชีวิตในการอยู่ร่วมกัน แบบครอบครัวนะครับ และก็แลกเปลี่ยนแนวความคิดประสบการณ์ต่างๆ ถามสาทุกข์สุขดิบนะครับกล่าวคราวซึ่งกันและกัน และขอให้นำเอาหลักศาสนา และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในวิถีการดำรงชีวิต ของพวกเราได้ และเราก็สามารถจะอยู่อย่างมีความสุขในทุกสถานการณ์ของประเทศไทยได้ไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจ ของเราเป็นอย่างไรถ้าเรายึดมั่นในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรู้จักพอเพียงหรือพอประมาณมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีก็จะทำให้ชีวิตเรานั้นอยู่รอดปลอดภัยได้อย่างมีความสุขนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอน้อมนำเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และคุณงาม ความดีทั้งหลายที่ท่านได้กระทำไว้ นะครับ ได้โปรดดลบันดาลทานพรให้พี่น้องทุกคนนะครับจงมีความสุขกายมีความสุขใจ มีสุขภาพที่แข็งแรงและก็ที่สำคัญให้มีครอบครัวที่อบอุ่นและขอให้มีฐานะมั่นคงขอให้รวยๆเฮงๆกันตลอดทั้งปีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ